สวัสดีตอนเช้าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นวัน เลือกตั้งนะคะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ที่บ้านของเรา ที่นี่ บ้านหนองหัวช้างนะคะ อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษเช้านี้มีหมอกนะคะ หมอกปกคลุมแบบเยอะมากนะคะ นึกว่าตื่นขึ้นมา นึกว่าอยู่ภูทับเบิกนะคะ ไม่ใช่ภูทับเบิกนะคะ ที่ศรีสะเกษค่ะเนี่ย บรรยากาศตอนเช้าคือแบบดีมากวันนี้หมอกลงจัดนะคะเนี่ย เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนก็ เริ่มมีฝนค่ะ แล้วก็มีหมอกนะคะ บรรยากาศสดชื่นมากนะคะเนี่ย ตอนนี้เวลาประมาณหกโมง หกโมงสิบนาทีนะคะ เป็นบริเวณ หลังบ้านนะคะ ตอนนี้เราก็ ยังไม่ได้ทำการปลูกข้าวนะคะ ก็รออีกสัก สองสามอาทิตย์นะคะ ตอนเช้านี้มันช่างสดชื่น ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมนะคะ นี่หลังบ้านของเรา นานๆทีจะได้เจอหมอกแบบนี้นะคะ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ